<laughs> งั้นเหรอจ๊ะโอจารุมารุสบายดีอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ขอรับท่านพ่อท่านแม่แล้วก็ท่านอาคามูระซังอิชิคิบุอาจารย์ประจำตัวของท่านโอจารุ ท่านโอจารุตอนนี้สุขสบายดีอยู่ที่เมืองเก็กโคใช้ชีวิตทุกๆวันอย่างแข็งแรงสมบูรณ์เลยละขอรับครับผม
ตอนถึงโอจารุมารุ
<laughs> พอได้ยินแบบนั้นก็เบาใจแล้วล่ะแต่ว่านะเดนโบเพราะเดิมทีโอจารุมารุก็เอาแต่เฉยชามาตลอดข้าพเจ้านะเป็นห่วงตรงจุดนี้แหละนะเดนโบโอจารุมารุปรับปรุงตัวเรื่องความเฉยชาบ้างไหม
เรื่องเฉยชาอย่างนั้นเหรอขอรับ
เออจ้าข้าพเจ้าเดินไม่ไหวแล้วคาซึมะขอขี่หลังหน่อย
ปรับปรุงตัวเหรอท่านโอจารุมารุยิ่งเฉยชาหนักข้อขึ้นกว่าเดิมอีกนะสิขอรับแต่ ถ้าจะให้บอกไปแบบนั้นก็คงทำให้ท่านพ่อต้องเป็นกังวลไม่ผิดเป็นแน่แท้ฉะนั้นแล้วเดนบอกผู้นี้คงไม่อาจพูดไปฉะนั้นได้หรอกขอรับ
เดนโบตกลงว่ายังไงล่ะ
ขอรับ พักหลังท่านโอจารุดูท่าทางเอาการเอางานผิดไปจากแต่ก่อนเลยนะขอรับอย่างเช่นก้าวเดินด้วยตัวของท่านเองพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวท่านเองท่านใช้ความพยายามมากเลยนะขอรับครับผม
งั้นเหรองั้นเหรอ
ที่สำคัญกว่าคือฉันเป็นห่วงโอจารุมารุเรื่องเอาแต่ใจตนเองค่ะเด็กคนนั้นลงได้ตัดสินใจใดๆแล้วก็จะไม่โอนอ่อนหัวแข็งหัวดื้อเช่นนั้นนั่นแหละค่ะแต่สิ่งที่ผู้อื่นเห็นนั้นคือการเอาแต่ใจตนเอง ตอนนี้เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะเดนโบ
เรื่องเอาแต่ใจตนเองแล้วขอรับ
ไม่เอาหรอกหายใจข้าพเจ้าก็ไม่เข้าไปอาบน้ำ
ไม่ได้นะเข้าไปอาบน้ำเลยนะ
คาซึมะอาบน้ำได้สบายเลยนี่นะแต่ข้าพเจ้าน่ะไม่ถูกกับน้ำคาซึมะจะเป็นชายที่ไร้ซึ่งหยดเลือดและน้ำตาจริงๆ
พูดอะไรนะโธ่อย่าทำให้ฉันต้องลำบากแบบนี้ทุกวันสิโอจารุ
เดนโบตกลงว่าอย่างไรบ้าง
ข้าโนจะรู้ในตอนนี้เป็นผู้ว่านอนสอนง่ายมากเลยละขอรับพาเขาไปอาบน้ำก็เข้าอาบน้ำแล้วก็กำลังพยายามในหลายเรื่องเลยละขอรับครับผม
อ้าวอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ถ้างั้นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนไหมเจ้าคะ
เรื่องเรียนอย่างนั้นเหรอขอรับ
ใช่เจ้าค่ะเมื่อท่านโอจารุออกเรือนไป ก็ไม่สิเป็นบุตรชายที่จะสืบทอดตระกูลซากาโนอุเอะในอนาคตคงไม่ได้หลงลืมเรื่องเรียนตลอดทุกเมื่อเชื่อวันใช่ไหมเจ้าคะ
เรื่องเรียนเหรอขอรับ
โอจารุ มันเกะกะนะ
ก็มันว่าน่าเบื่อนี่คาซึมะมาเล่นกันเถอะนะ
ไว้หลังการบ้านเสร็จนะ
โอจ้ามาเล่นกันตอนนี้เถอะนะ
ไม่ได้
โอจ้าบู
ท่านโอจารุเองก็ศึกษาเราเรียนบ้างเป็นยังไงแล้วขอรับ
โอจ้าข้าพเจ้าจะนอนกลางวันสักหน่อยไว้เย็นๆปลุกด้วยแล้วกันนะ
ท่านโอจารุ ท่านโอจารุเวลาเย็นแล้วนะขอรับได้เวลาศึกษาเล่าเรียนแล้วนะขอรับครับผม
โอ้ยโอจ้ารู้สึกหิวขึ้นมาแล้วอ่ะ เฮ้ยเอาไว้หลังค่ำกันแล้วกันนะ
ท่านโอจารุก่อนเข้านอนมาเล่าเรียนสักหน่อยดีไหมล่ะขอรับ
เดนโบตกลงเป็นเช่นไรบ้างเจ้าคะ
เพื่อสักวันท่านโอจารุจะเป็นชายที่ยอดเยี่ยมคอยสืบทอดตระกูลซากาโนะอุเอะท่านจึงหมั่นเพียรขยันศึกษาอยู่วันแล้ววันเล่าเลยแล้วขอรับครับผม
แหมจริงเหรอเจ้าคะ
ขอรับ
<laughs> ยังไงซะโอจารุมารุเองก็ทุ่มเทอยู่อย่างนั้นสินะถ้างั้นเดนโบคอยมารายงานเรื่องโอจารุมารุเรื่อยๆนะ
ขอรับ โอจารุมารุช่วงนี้ดูเหมือนเจ้าจะพยายามทุกๆเรื่องด้วยตัวของตัวเองอยู่คนเดียวเพราะเจ้าเป็นเด็กที่เข้มแข็งเช่นนั้นพ่อก็ไม่ห่วงอะไรแล้วล่ะนะ
โอ้โหโหโหท่านพ่อเนี่ยช่างเข้าใจดีจริงๆเลยนะโอจ้า
ถ้างั้นต่อไปเป็นจากท่านแม่นะขอรับ โอจารุมารุดูเหมือนพักหลังลูกจะเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายแม่ช่างรู้สึกดีใจเสียเหลือเกิน แต่ว่าเจ้านั้นยังเด็กเข้มงวดกับตัวเองมันก็ดีอยู่หรอก แต่ว่าถ้าหากเจ้าจะเอาแต่ใจสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ
ตามที่ท่านแม่พูดเลยล่ะเราเข้มงวดกับตัวเองอยู่แล้วล่ะ
ต่อไปก็คือที่ท่านอาคามุระซากิชิคิบุฝากมาขอรับ ท่านโอจารุดูเหมือนจะเล่าเรียนอยู่ทุกวันเป็นอย่างดีอาคามุระซากิรู้สึกตื้นตันใจมากเจ้าค่ะ อาคามุระซากิจะคอยเฝ้ารอวันที่ท่านโอจารุกลายเป็นชายที่เยี่ยมยอดนะเจ้าค่ะ
เฝ้ารอไปได้เลยอาคามุระสกิว่าแต่ว่ามีบุตรชายที่แสนพิเศษอย่างข้าพเจ้าเนี่ยท่านพ่อกับท่านแม่คงรู้สึกมีความสุขแน่ๆเลยล่ะเนอะจ้า
ส่วนนี้เป็นดังโงะของฝากจากท่านพ่อและท่านแม่แล้วขอรับครับผม
อ้าวเดนโบ กลับมาแล้วงั้นเหรอ
กลับมาเรียบร้อยแล้วแล้วขอรับท่านคาซึมะ ถ้างั้นท่านโอจารุวันนี้ข้าพเจ้าเหน็ดเหนื่อยมากเหลือเกินขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะขอรับครับผม
โอจ้าเดนโบ ก่อนที่จะไปพักมนุษย์เร็วให้เราซึ่งเป็นบุตรผู้สูงศักดิ์และแสนวิเศษคนนี้สักหน่อยสิ
ท่านโอจารุเด่นบอกผู้นี้ก็มีอารมณ์เป็นนะขอรับ
โอ้จ้า
เดนโบ
ท่านโอจารุคิดเหรอว่าเด่นบอกผู้นี้จะรายงานเรื่องตัวตนที่แท้จริงของท่านโอจารุออกไปนะขอรับหากทำให้ท่านพ่อเป็นกังวลเรื่องท่านโอจารุและท่านแม่เป็นห่วงเรื่องของท่านโอจารุถึงแม่ไม่อยากจะพูดปดมดเทสักเพียงไรก็ตามแต่กระผมผู้นี้ก็อยากจะทำให้พวกท่านสบายใจดังโงเนี่ยเป็นของฝากเนี่ยไม่ให้ท่านโอจารุทานแล้วลูกขอรับ ไปแล้วขอรับ
เออ โอจารุไม่ไปขอโทษเดนโบมันจะดีเหรอ
โอ้จ้าเราไม่รู้ด้วยหรอกเดนโบทำไปโดยพลการเองนี่
เดนโบต้องคอยลำบากอยู่เสมอๆเลยนะคะ
ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นก็ถึงขนาดพูดปดกับพวกเราเลยนี่นะเพราะคอยกังวลเรื่องโอจารุมารุอยู่ตลอดเลยสินะ
ไม่ไหวเลยนะเจ้าคะคอยสนับสนุนเอาใจใส่อย่างอ่อนโยนท่านโอจารุช่างโชคดีจริงๆเหลือเกินนะเจ้าคะ
ดังโงของฝากที่ส่งให้นั้น
อ๋อ
เดนโบเป็นคนทานจนหมดแล้วสินะคะ
<laughs> ทานหมดแล้วล่ะเนาะไงซะดังโงะนั่นก็เป็นของชั้นดีด้วย
จากนี้ไปก็ขอฝากเรื่องโอจารุมารุด้วยนะจ๊ะเดนโบ
เดนบอกรู้สึกอับอายเหลือเกินแล้วขอรับ
โอ้จ้าจริงๆเลยเดนบอกไปนอนอยู่แบบนั้นน่ะเดี๋ยวเกิดเป็นหวัดขึ้นมาก็ปรนนิบัติรับใช้เราไม่ได้กันพอดีหรอก
<laughs>
<laughs>